สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าจากไข่ไก่ธรรมดาธรรมดาหนึ่งฟองเนี่ย มันกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักแบบนี้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาถอดรหัสกระบวนการที่ทั้งละเอียดอ่อนแล้วก็น่าทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ นี่แหละครับ คือภาพเป้าหมายสุดท้ายของเรา ลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆ ขนฟูๆ แข็งแรงสมบูรณ์ มันคือภาพที่บอกเราว่า เฮ้ เราทำสำเร็จแล้วนะ การฟักไข่ครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ในโลกความจริง มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเสมอไป หลายครั้งเราก็ต้องเจอกับความผิดหวังใช่ไหมครับ ไข่ที่ดูดีดีๆดูสมบูรณ์ทุกอย่างทำไมทำไมถึงฟักไม่ออก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะบอกว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวเนี่ย มันอาจจะถูกตัดสินไปแล้วส่วนหนึ่ง ตั้งแต่ก่อนที่ไข่จะเข้าตู้ฟักซะอีกครับ ด่านแรกเลยนะครับที่เป็นเหมือนกำแพงใหญ่ที่ต้องข้ามไม่ได้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า temperature shock ครับ พูดง่ายๆก็คืออาการช็อกของตัวอ่อนข้างในไข่ ที่เจอการเปลี่ยนอุณหภูมิแบบปุบปับจากที่เย็นๆ มาเจอที่อุ่นๆ ในตู้ฟักทันที อันนี้อันตรายถึงชีวิตเลยนะ แล้วเราจะป้องกันไอ้เจ้า temperature shock นี้ได้ยังไง คำตอบก็คือ เราต้องมีขั้นตอนที่เรียกว่าการอุ่นไข่ครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ห้ามข้ามเด็ดขาดเลย แล้วมันต่างกันขนาดไหน ดูตารางนี้สิครับ ชัดเลย ถ้าเราไม่อุ่นไข่เนี่ยนะ พอเอาไข่เย็นๆ เข้าตู้ฟักอุ่นๆปุ๊บ เหงื่อออกเลยครับ เออไม่ใช่คนนะ ไข่นี่แหละครับ มันจะมีหยดน้ำเกาะเต็มไปหมด แล้วไอ้หยดน้ำเนี่ยแหละตัวดีเลย มันเป็นเหมือนทางด่วนให้เชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆ วิ่งเข้าไปทำร้ายตัวอ่อนข้างในได้เลยครับ แต่ถ้าเราอุ่นไข่ก่อน เปลือกก็จะแห้งสนิท ปลอดภัยกว่ากันเยอะเลย เอาล่ะ พอเข้าใจเรื่องก่อนฟักแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาระหว่างทางเนี่ย ส่วนใหญ่มันมาจากอะไรได้บ้าง หลักๆ เลยนะครับ จะมีอยู่ สาม เคสที่เจอบ่อยๆ ปัญหาแรกสุดคลาสสิกเลย ไข่เน่าครับ อันนี้สาเหตุก็มีได้หลายอย่างนะ ตั้งแต่เรื่อง basic basic เลยคือไข่มันไม่มีเชื้อมาตั้งแต่แรก หรืออาจจะมาจากปัจจัยภายนอก เช่นตั้งอุณหภูมิตู้ฟักร้อนเกินไป หรือแม้กระทั่งตู้ฟักไม่สะอาดพอ อันนี้ก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกัน เคสที่ สอง นี่น่าเสียดายมากครับ คือตัวอ่อนเขาพัฒนามาเกือบจะครบแล้วนะ แต่ดันมาตายเอาช่วงท้ายๆซะงั้น ที่เขาเรียกกันว่าตายโคมเนี่ยแหละครับ ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการขาดออกซิเจน หรือไม่ก็อุณหภูมิในตู้มันไม่นิ่ง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง การเติบโตก็เลยหยุดชะงักไป ส่วนปัญหาสุดท้ายนี่เรียกว่าน่าเจ็บใจที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ คือลูกเจี๊ยบเจาะเปลือกออกมาได้แล้วนะ เห็นจะงอยปากแล้ว แต่ไม่มีแรงดันตัวเองออกมา หรือที่เรียกว่าตายคาไข่ครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยนะร้อยทั้งร้อยเลย มาจากความชื้นที่ไม่พอดี มันทำให้เยื่อหุ้มข้างในมันเหนียว มันแข็งเกินไปจนลูกเจี๊ยบเจาะออกมาไม่ไหว โอเค พอเรารู้ปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ง่ายเลย เราจะมาดูกันว่ากุญแจสำคัญที่จะทำให้เราฟักไข่สำเร็จเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งหัวใจหลักๆ เลยนะ มีอยู่ สี่ ข้อครับ การเดินทางทั้งหมดของชีวิตน้อยๆ ในไข่หนึ่งฟองเนี่ยจะใช้เวลาเป๊ะๆเลยคือ ยี่สิบเอ็ด วันครับ ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีmilestone สำคัญสำคัญของมันอยู่ ปัจจัยแรกเลยที่ต้องเป๊ะสุดๆ ก็คือเรื่องของอุณหภูมิครับจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยนะ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส นี่คืออุณหภูมิที่เราต้องคุมให้นิ่งที่สุดตลอด สิบแปด วันแรกครับ อย่างที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือความชื้นครับ ในช่วง สิบแปด วันแรกเหมือนกัน เราต้องคุมความชื้นสัมผัสไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้มาดูภาพรวมกันชัดๆนะครับ ในช่วง สิบแปด วันแรกเนี่ย เราจะเรียกว่าช่วงตู้ฟัก ก็จะใช้อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศา ความชื้น หกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกไป แต่พอเข้าสู่ สาม วันสุดท้ายปุ๊บ เราจะย้ายไข่เข้าตู้เกิดครับ และตรงนี้แหละที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลย เราจะลดอุณหภูมิลงมาเหลือ สามสิบหกจุดห้า องศา แต่กลับกัน เราจะเร่งความชื้นขึ้นไปสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย เหตุผลก็คือช่วยให้เปลือกไข่มันนิ่มลง ลูกเจี๊ยบจะได้มีแรงเจาะออกมาง่ายๆไงครับ นอกจากเรื่องอุณหภูมิกับความชื้นแล้วนะ ยังมีอีก สาม เรื่องที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลย หนึ่ง. คือการระบายอากาศครับ เพราะยิ่งตัวอ่อนโตขึ้น ก็ยิ่งต้องการออกซิเจนมากขึ้น สอง. คือการกลับไข่ ต้องคอยกลับไข่เรื่อยๆครับ เพื่อไม่ให้ตัวอ่อนมันไปติดกับเปลือกด้านใดด้านหนึ่ง และ สาม. การวางไข่ครับ อันนี้ต้องจำเลยนะ ต้องเอาด้านป้านขึ้นเสมอ เพราะตรงนั้นคือตำแหน่งของช่องอากาศที่ลูกเจี๊ยบจะใช้หายใจ แล้วก็เป็นตำแหน่งหัวของเขาด้วย แล้วก็หลังจากที่ประคบประหงมกันมาอย่างดีตลอด ยี่สิบเอ็ด วันเต็มๆ ก็มาถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่น่าตื่นเต้นที่สุด พอเราย้ายไข่เข้าตู้เกิดในวันที่ สิบแปด เราจะหยุดกลับไข่ทันทีครับ จากนี้ไปไม่ใช่หน้าที่ของเราและ แต่เป็นหน้าที่ของเจ้าตัวเล็กข้างใน ที่จะต้องเริ่มภารกิจสุดหิน คือการเจาะเปลือกไข่ที่แข็งแกร่ง เพื่อออกมาดูโลกด้วยตัวเองครับ ทีนี้พอเจ้าตัวเล็กฟักออกมาได้แล้วนะ มีเรื่องสำคัญมากๆที่หลายคนชอบพลาดกัน คือใจเย็นๆก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบเอาเขาออกมานะ ปล่อยให้เขาอยู่ในตู้ฟักที่อุ่นๆชื้นๆนั่นแหละ ให้เวลาเขาหน่อย จนกว่าขนจะแห้งสนิทแล้วก็ฟูฟ่องขึ้นมาเอง ยังไม่ต้องรีบป้อนอาหารป้อนน้ำอะไรทั้งนั้นครับ เพราะในตัวเขายังมีพลังงานจากไข่แดงที่ดูดซึมเข้าไปอยู่ และนี่แหละครับคือผลลัพธ์ของความใส่ใจในทุกๆรายละเอียด ตั้งแต่ขั้นตอนแรกสุดคือการอุ่นไข่ ไปจนถึงความอดทนที่จะรอหลังฟัก ทั้งหมดนี้นำมาสู่ภาพแห่งความสำเร็จที่เราเห็นกันอยู่นี่เอง เห็นไหมครับว่าหัวใจของการฟักไข่ให้สำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของโชคหรือดวงเลย แต่มันคือเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆครับ เป็นเรื่องของความแม่นยำ ความใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไม่ได้เลย เพราะแค่ความต่างของอุณหภูมิองศาเดียว หรือความชื้นไม่กี่เปอร์เซ็นต์ มันคือเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายได้เลย และนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของการเปลี่ยนไข่ธรรมดาธรรมดาหนึ่งฟอง ให้กลายเป็นชีวิตใหม่ขึ้นมาได้